ที่เกี่ยวกับ ปล่อยเงินกู้แล้วก็มีการโพสต์ภาพประจานนะ
ทำไม สงสารป่ะ
อันนี้
อืม
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามคดีเศรษฐกิจนะ คดี มีหมายจับของเราอยู่นะครับอยู่ที่กองบังคับการปราบปรามนะ มีผู้เสียหาย อีกรายหนึ่งนะครับเขาแจ้งความดำเนินคดีเรา ก็ตำรวจทางกองปราบเนี่ยก็เลยรับเรื่องดำเนินคดีไว้นะครับก็เลยทำการรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับในส่วนของเรานะครับนางสาววราพรแสงทองถูกต้องเนาะ เราคนนี้นะครับแล้วก็
เหรอครับพี่ มีตำรวจู
ด ภาพ
ไม่ใช่พี่มีตำรวจ
นี่เรานะโอเคนะ
CIS มาบ้านครับ ตำรวจของ
เดี๋ยวตำรวจขอ
สอบส่วนกลางครับ
CIB ครับ
สอบส่วนกลาง
สอบสวนกลางครับ
ทำการ ควบคุมตัวเราตามหมายจับนะครับ
มาควบคุมตัวตามหมายจับอะครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่กองปราบปรามเดี๋ยวแฟนเราตามไปขับรถตามไปเดี๋ยวตำรวจต้องพาตัวควบคุม
ใช่ครับ